สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมที่เราปิดเบรกไปเกี่ยวกับรถยนต์มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมเรื่องจริงกับตัวเองเลย
ใช่ อ่า
คือว่าเมื่อสมัยสาวๆเนี่ยตอนยังไม่ได้งานเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ไปรับจ็อบนะคะเอเจนซี่แห่งหนึ่งซึ่งเขาต้องไปออกบูธ
อืม เออ
ตามต่างจังหวัดใช่ไหมแบบไป
ค่ะ
present สินค้าทีนี้เนี่ยก็เป็นนั่งรถตู้ไปก็นั่งรถตู้ไปประมาณพนักงานประมาณ10 คนรวมคนขับด้วยเป็น11
ค่ะ
พี่เนี่ยก็นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็เพื่อเป็นสีสันในให้คนไม่ง่วงเหมือนแล้วแอบแซ่แบบ
ร้องเพลงเออ
กันไปสนุกสนาน สนุกสนานมากปรากฏว่าจริงก็จับสังเกตอยู่แต่ก็ไม่มั่นใจอะไรว่าคุณลุงคนขับรถขับ
อืม น่าเครียดมาก
น่าเครียดมากสักพักเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีการประคองรถแบบอย่าเบรกอี ไปสักพักก็จอดอยู่หน้าปั๊มปตท.
เออ
เส้นนี้ไปอยุธยาไอ้นั่นจำได้แม่นว่าสักพักหนึ่งลุงก็แบบลงไปจากรถเปิดประตูปึ้งแล้วเฮ้ยลุงไปไหนฮะ ปรากฏว่าลุงมองสายตามองตามลุงไปลุงไปเก็บล้อ ลุงไปเก็บล้อ คือล้อเนี่ยมันหมุนไปเร็วกว่ารถอันนี้เรื่องจริงไปเก็บล้อซึ่งล้อที่มันหลุดไหลไปเนี่ยเป็นล้อหน้าฝั่งที่ดิฉันนั่งด้านซ้ายเฮ้ยล้อมันไปแล้ว โอ้โห ตกใจมากนี่เรื่องจริงจริงๆเดชะบุญนะที่ทำบุญมาเยอะจนได้มาถึงนั่งอยู่ตรงนี้วันนี้
คืออยากรู้ว่าถ้าเกิดล้อหลุดไปข้างหนึ่งแล้วลุงเขาประคองรถยังไง
ไม่รู้เนี่ย
ต้องหักพวงมาลัยซ้ายอย่างนี้ไหม
หลายร้อยเมตรหลายร้อยเมตรแต่ลุงเก่งมากแต่ลุงหน้าอย่างนี้ตลอดเวลา
หรือว่ายังไง
ซึ่งส่วน นี่ตัดภาพไปหน้าลุงตัดภาพมาหน้าเรากับเฮ้ยเด้ออาใช่อย่างเงี้ย จริงๆจริงเฮ้ยกริบเลยตอนนั้นแบบโหหลังจากนั้นนะคะก็ไขน็อตแล้วก็ไปต่อ
คือรู้แค่ว่าชีวิตทำบุญมาเยอะมาก
ใช่ใช่เฮ้ยเรื่องจริง
โอ้ยตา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 ยเขา
เฮ้ยไม่ขำเรื่องนี้เนี่ยอุบัติเหตุ เฮ้ยจริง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 มาเรื่องนี้บ้างไอ้เรื่องนี้นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เรื่องนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
เรื่องนี้เฮ้ยเรื่องนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะปรับโหมดนิดหนึ่ง
เออเออ เออ
มากันที่เรื่องของเขาว่าเป็นเหมือนอาสาที่ใจร้อน
เออ
อาสาสมัครใจร้อนนะคะก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถ่ายคลิป
อืม
เขาบอกว่าคนในคลิปเนี่ยเป็นน้องชายของตัวเองเป็นผู้เสียหายจากการแซงปาดหน้ารถของอาสาสมัครของมูลนิธิหนึ่ง
อ่า
นะคะทำให้น้องชายของเขาเนี่ยเบรกรถไม่อยู่ก็เลยทำให้รถของน้องชายเขาเนี่ยพุ่งไปชนท้ายรถของอาสาสมัครคันนั้น
แต่ไม่มีล้อหลุดนะ
ไม่มีรถหลุด
ไม่มีล้อหลุด
<laughs> นะคะเขาก็บอกว่าจากนั้นค่ะอาสาสมัครเนี่ยลงมาด้วยท่อแป๊บเหล็กแล้วก็เอาท่อแป๊บเนี่ยมาทุบรถของน้องชายเขา
ตายแล้ว
แล้วทีนี้ไม่พอเขาบอกว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยมีชายคนหนึ่งเนี่ยมาอวดอ้างถึงตระกูลอันใหญ่โตของตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลานคนใหญ่โตอย่ามาลิอ่านมีเรื่องกับเขา
ทีนี้เรื่องก็ไปถึงสน.ทองหล่อ
ใช่ค่ะ ทองหล่อ
ก็มีให้มีการยอมความกันไปแต่เหมือนว่าน้องชายของคนคนนี้ก็คงจะไม่ยอมความนะคะ
ค่ะ ใช่
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าหลายคนก็วิจารณ์ว่าเฮ้ยมันก็เป็นการฟังความข้างเดียวนะเพราะว่าทางอสอทางอาสาตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ออกมาพูดเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าดิฉันก็แนะนำว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ควรพกท่อแป๊บ หรืออาวุธเราควรพกหมอนข้างนะคะ
ใช่ <laughs> ฟ้า
เพราะว่าเวลาเรามีอารมณ์อะเราใช้หมอนข้างมันจะไม่เกิดการเสียหายของทรัพย์สิน
แล้วขนนกจะปลิวมา
ใช่มันก็จะซอฟต์ๆกันไป นะคะเราลองปรับโหมดกันไปเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อ อ่ะมากันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านเกิดของดิฉันนะคะที่อำเภอหาดใหญ่ไปที่ตำบลควนลังคุณผู้ชมค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอยู่ๆคุณลุงคนหนึ่งนี่นะคะต้องไปเรียกตำรวจตำรวจตำรวจมานี่หน่อยเข้าไปดูหน่อยมีอะไรในบ้านก็ไม่รู้ตำรวจก็เข้าไปดูปรากฏว่าเจอชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเป็นขโมยแหละ
ใช่
เข้าไปเนี่ยเห็นเนี่ยนะในบ้านหลังนี้นะคะสีชมพูวิ้งวิ้งเนี่ยนะคะเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเจอคนร้ายซ่อนตัวอยู่ภายในห้องนอนของผู้เสียหายแล้วก็แกล้งทำเป็นบ้าจ้า
อ้าว อ้าว
ทำเป็นแกล้งเป็นเสียสติคือพอตำรวจเข้าไปจับเนี่ยนะคะคนร้ายเนี่ยก็ยืนกางแขนถือผ้าม่าน แล้วก็ทำท่าเหมือนคนเสียสติแล้วก็พร่ำเพลอคร่ำครวญถึงพระผู้เป็นเจ้าสุดท้ายนะคะก็โดนจับอย่างที่เห็น บ้าจริงไม่จริงไม่รู้งานนี้ต้องไปตรวจสอบกันต่อไป
อ้าว ถ้าสมมติว่าทดสอบว่าเขาไม่บ้านี่เราต้องมีวิธีทำยังไงอะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องไปน่ะจิตหมอจิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่ก็ไปดูว่า
ก็แกล้งบ้ากันไปเผื่อว่าตัวเองจะได้รอดว่างั้น
แก เฮ้
แต่ก็ไม่รอดนะเพราะคุณเอ้ย
ยไม่รอดนะคะ ก็โดนจับโดยตำรวจนะคะไม่โดนจับโดยละม่อมนะคะงานนี้
ถูกต้อง
ไปบ้ากันต่อในคุก
ทีนี้มาดูกันที่เรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งเรียกเป็นอาตี
เฮ้ยเรื่องนี้นี่ ขนลุกเลยนะจริงๆ
ใจกล้านี่พี่หว่าวนี่ซาบซึ้งมากกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ จริงๆจริงๆจริง
มีที่ประเทศจีนค่ะที่มณฑลเฮหลงเจียงนะคะไฟไหม้มีบ้านหลังนึงเนี่ยกำลังไฟไหม้เลยแล้วทีนี้ค่ะก็มีคุณปู่คนนึงเนี่ยติดอยู่ในบ้านแล้วเด็กน้อยคนนึงเนี่ยอายุเพียงแค่6 ขวบนะชื่อว่าไห่เหวินบุกเข้าไปช่วยคุณปู่ในกองเพลิงค่ะคุณผู้ชมนะคะพอเข้าไปเนี่ยเห็นคุณปู่เนี่ยนอนอยู่ที่พื้นแล้วก็กำลังมีไฟเนี่ยติดเสื้อก็คือลุกลามไปที่เสื้อก็พยายามจะดับทีนี้คุณปู่เนี่ยบอกว่าให้ไปตามคนอื่นมาช่วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กนะคะคงช่วยอะไรไม่ได้ก็เลยเขาก็ไปออกไปตะโกน
ออกไปเรียกคนอื่นมาช่วย
ทั้งที่เด็กอายุ6 ขวบเนี่ยนะคะโดนไฟเนี่ยลวกที่บริเวณใบหน้ากับบริเวณที่มือฝ่ามือเด็กเนี่ยก็ใจแข็งค่ะคุณผู้ชมวิ่งออกไปเรียกให้คนมาช่วยคุณปู่ สุดท้ายคุณปู่ก็เสียชีวิตนะคะแล้วน้องอาตีไห่เหวินเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งร่างกายของน้องเนี่ยถูกแผลไฟลวกไปประมาณ 25% ของร่างกาย
โอ้
ความรุนแรงเนี่ยทางแพทย์เนี่ยบอกว่าอยู่ในระดับที่3
คือต้องรักษากันอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่านะคะเรื่องของคุณปู่เสียชีวิตเนี่ยทางครอบครัวก็ยังไม่ได้บอกน้องเพราะว่าอยากให้เด็กเนี่ยคือมีกำลังใจที่เข้มแข็งแต่มีประโยคนึงอ้อม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง พักฟื้นนะคะ ค่ะ
ที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วก็ประทับใจมาก
ถูกต้อง
นะคะ
คือเขาบอกว่าถึงจะเจ็บแต่ผมก็ไม่ร้องไห้เพราะคุณปู่สอนว่าลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้และผมก็จะไม่ทำให้คุณปู่ผิดหวังครับ
โอ้โหตอนดูข่าวครั้งแรกเห็นภาพก่อนก็ตกใจเอ๊ะน้องคนนี้เนี่ยคือ มีความผิดปกติ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าหน้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่มีความผิดปกติบนใบหน้าหรือเปล่าพอไปดูปรากฏว่าอ๋อไฟไหม้แล้ว6 ขวบอะ
ค่ะ ใช่ 6 ขวบเองอะใจกล้ามาก
ไฟไหม้แล้วเข้าไปช่วยคุณปู่ออกมานะคะเรื่องนี้ก็ได้รับคำชื่นชม
โหสุดยอดมากคือแบบ ถูกต้อง
ในความเป็นความกล้าหาญของเด็กน้อยคนนี้
นะคะ แล้วคือข้อคิดของน้องเนี่ยดีมากด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายร้องไห้ไม่ได้ไงถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ร้องไม่ได้นะคะหูซึ้งมากเลย
นะคะ เป็นเรื่องที่ประทับใจจริงๆอ่ะมาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของจากเด็กน้อยมาสู่วัยชรา
ถูกต้อง ค่ะ
คุณยายวัย70 ปีปกติแล้วเวลาเราแก่ขึ้นแก่ขึ้นอะไรมันก็หย่อนยานกันไปนะคะตอนนี้ที่ฉันจะดึงเหนียงขึ้นมาเนี่ย
ถูกต้อง ตึงอยู่อย่างเดียว
ก็หูไงคุณยายวัย70นะคะไขข้อเข่าแกไม่ค่อยดี
<laughs> อ่า
ก็แกก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะที่เมืองจีนเหมือนกันที่เมืองไทจงของไต้หวันนะคะไปผ่าตัดหัวเข่าฟื้นฟูสุขภาพแต่ทีนี้เนี่ยพอไปผ่าตัดหัวเข่าปรากฏว่านางพยาบาลจ้าเมามอย
ค่ะ อืม อ่า จริง
คุณยายนี่นะเธออู้
นมยาน
นมหยานมากเลยอย่างนั้นอย่างนี้
คุณยายได้ยินไง
คุณยายตกใจจ้าจะลุกขึ้นมาตบก็ไม่ไหวเข่าไม่ดี
เออ เออ
ปรากฏว่าเสียใจแซดมากนะคะก็เลยบอกคุณหมอว่าฉันจะทำหน้าอก
อ๋อเอาสิ
ไม่ยอมให้แรงโน้มถ่วงของโลกนั้นทำให้หน้าอกของคุณยายเป็นถุงกาแฟแฟแฟกไปได้
อืม
คุณยายนะคะก็เลยตัดสินใจทำหน้าอกคือไม่ได้ทำให้ใหญ่ขึ้นนะแต่ว่าต้องการทำให้คับซีของเดิมโอ้โหคับซี
ค่ะ โอ้ยใหญ่ยาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ก็ไม่ใช่น้อยนะจ๊ะจะบอกให้มันอัพขึ้นมาให้มันฟูขึ้นมาใหม่นะคะคือก็เลยเปลี่ยนจากถุงกาแฟเนี่ยเป็นแอร์แบ็กเหมือนสมัยสาวๆ
โอ้โห โอ้โห
อย่างนี้
ไม่ธรรมดา
ซึ่งราคาที่จ่ายไปนี่นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 176,000 บาท
โอ้โห
แลกกับการนินทาของคนฉันรับไม่ได้ที่จะมาว่าฉันเนี่ยหน้าอกหย่อนคล้อยหย่อนยาน
ค่ะ
ปทุมทันคล้อยไปถึงตาตุ่มหรือว่ายาวไปถึงปทุมธานีนี่ฉันรับไม่ได้
<laughs> โอ้ยาวไปเนาะว่าอย่างนั้นเถอะ
<laughs> พาดหลังกันไปไม่ยอมนะคะ
อืม ไม่ยอมไม่ยอม
ก็เลยมีการฟื้นฟูขึ้นมา
ก็เลยเสียเงินไปเฉียด200,000
ไม่ได้เลย
นะคะคุณยายนี่มีเงินนะรวยรวยแต่มีคุณผู้ชมสังเกตเหมือนดิฉันไหมว่าเมื่อสักครู่นะคะหมอหน้าเหมือนณติงมาก
คุณยายควรจะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ
จริง
อ่ะ
เนี่ยดูดิดูดิ
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวต้องถามไปถึงน้าติงวันจันทร์ว่าน้าติงเนี่ยไปรับจ็อบพิเศษหรือเปล่าผ่าตัดให้คุณยายหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเป็นหมอเป็นหมอ อ๋อ
โอ้โห
รับสายนะเขาว่า
น้าติงฮัลโหลฮัลโหลน้าติงหรือเปล่าคะน้าติงออกภาคมวยอยู่ไม่ใช่
นะติว่ามา อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
คนละคน นั่นก็เป็นเรื่องของคุณยายนะคะผู้ไม่ยอมแพ้ต่อแรงโน้มถ่วงโลกแต่ดิฉันแนะนำว่านะคะเราอายุ70กันแล้วหรืออายุเยอะๆเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ได
ถูกต้อง เก็บไว้บ้านปลายชีวิต
้แต่ของนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจ
ใช่
บางทีว่ากันไม่ได้
ถูกต้อง
นะคะ
นะคะวันนี้เราจะมาปิดท้ายกันด้วยเขาเรียกว่าเป็นคลิปฮาของโจรสิ้นท่าที่ต้องการที่จะเข้าไปขโมยขวดเหล้าในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
คือขโมยแล้วแหละ
แล้ววืด
แต่เงิบไง
วืดไง
เฟล
จะเป็นยังไงนะคะไปติดตามได้จากคลิปนี้ส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ